สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีเตะขาหน้านะครับเพราะผมเคยสอนไปแล้ววิธีเตะขาหลัง เห็นไหมครับผมได้สอนวิธีเตะขาหลังไปแล้วแต่วันนี้จะมาเตะขาหน้านะครับเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะว่าขาหลังกับขาหน้ามันแบบไหนอย่าทุกคนการมวยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า นี่ครับขาที่อยู่ข้างหลังนี่เขาเรียกว่าขาหลัง ขาที่อยู่ข้างหน้านี่เขาเรียกว่าขาหน้าทุกคนการมวยแล้วแบบว่าขามันจะอยู่เงี้ยตลอดครับถ้าเกิดการมวยนี่คือการมวยที่ผิดนะครับต้องให้ขามันอยู่ระหว่างนี้
คือบางคนถนัดซ้ายถนัดขวา
มันก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
อย่างผมเนี่ยถนัดขาซ้ายผมก็เอาขาซ้ายอยู่ข้างหลังแต่ถ้าเกิดคนถนัดขาขวาก็เอาขาขวาอยู่ข้างหลังอย่างนี้
ก็คือขาหลังก็คือขาขวาตรงนี้อ๋อ
ใช่ ขาหน้าก็เป็นขาซ้ายมันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่วันนี้ก็เรียกกันรวมๆหมดคือเตะขาหน้าขาไหนที่อยู่ข้างหน้าก็เตะเหมือนกันหมดครับก่อนที่จะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด
แล้วแต่ความถนัดของคน
Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวดูวิธีเตะขาหน้ากันครับวิธีเตะขาหน้านะครับผมจะยกออกเป็น2แบบนะแบบแรกคือเตะแบบออกกำลังกายแบบที่2คือเตะเหมือนนักมวยธรรมชาติที่เขาเตะกันอ่ะแบบแรกครับคือแบบออกกำลังกายถ้าเกิดใครที่เริ่มเตะขาหน้าใหม่ๆจะต้องทำแบบนี้ก่อนครับอย่างแรกคือการมวยก่อนที่เราจะเตะขาหน้าให้เอาขาหลังก้าวมาข้างหน้าปุ๊บแล้วก็เตะปั้ง แล้วกลับมาที่เก่าอย่างนี้ครับอย่างแรกการมวยปุ๊บก้าวมาเตะปั้งปุ๊บกลับลงที่เก่าเห็นไหมครับแบบนี้คือเรียกว่าแบบออกกำลังกายคือว่าเข้าใจง่ายอย่างถ้าเกิดเขาพูดว่าเกิดเทรนเนอร์เราอยู่หน้าเตะขาหน้าปุ๊บเราก้าวไปเตะปั้งปุ๊บลงกลับที่เก่าเห็นไหมครับ พยายามกลับลงที่เก่าใหม่ เทรนเนอร์บอกเตะขาหน้าปุ๊บก้าวไปเตะขาหน้าปั้มลงกลับที่เก่าเห็นไหมครับเราต้องอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับแบบนี้คือเข้าใจง่ายๆเลยถ้าเกิดใครเพิ่ง เริ่มฝึกขาหน้าใหม่ๆคือต้องทำแบบนี้ก่อนเลยครับแบบที่2ครับคือแบบนักมวยอาชีพที่เขาใช้กันเขาใช้แบบไหนมันจะไม่เหมือนกันออกกำลังกายนะครับอย่าผมจะสาธิตให้ดูแบบนักมวยที่เขาใช้กันนะครับคือว่าเขาจะมีการสปริงขาหน้ารออย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับสปริงขาหน้ารออย่างนี้ตลอดแล้วคู่ต่อสู้เราจะอยู่ใกล้ปุ๊บเราก็เข้าไปทีนี้สปริงเห็นไหมครับพอคู่ต่อสู้เข้ามาปุ๊บสปริงหลอกปุ๊บเตะตั้งลงมาที่เก่าเห็นไหมครับอย่าเอาใหม่นะครับเขาจะมีการสปริงตลอดครับ แล้วเขาจะหาจังหวะเตะคู่ต่อสู้ปุ๊บปั๊บแล้วก็ลงมาที่เก่าเห็นไหมครับ มันจะมีการสปริงนี้ตลอดแต่ถ้าเกิดเราไม่สปริงเรายกขึ้นไปเฉย อย่างเงี้ยมันจะไม่มีแรงไปเตะคู่ต่อสู้นะครับเราต้องหาสปริงให้ตัวเองอย่างแรกคือสปริงที่นักมวยอาชีพเขาใช้กันนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีสปริงตลอด ปึ๊บปึ๊บเตะป้าปึ๊บลงมาที่เก่าเห็นไหมครับ เตะทุกครั้งต้องกลับมากัดแบบเก่านะครับแต่ถ้าเกิดเตะแบบมวยอาชีพมันจะมีเตะแบบ2แบบนะครับคือแบบแรกคือมีการสปริงขาแต่เกิดแบบที่2คือว่าแบบคู่ต่อสู้วิ่งเข้ามาเราคู่ต่อสู้วิ่งมาปุ๊บเราดึงขาหลังไปแล้วปั๊บ เห็นไหมครับอย่าผมทำให้ดูใหม่คือว่า เตะแบบนักมวยอาชีพอ่ะคือมันเตะได้2แบบแบบแรกคือสปริงขา แล้วก็สลับเตะแบบที่สองคือคู่ต่อสู้วิ่งเข้ามาเราคู่ต่อสู้วิ่งมาปุ๊บดึงขาหลังไปงี้ปุ๊บแล้วก็เตะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่คู่ต่อสู้วิ่งมาปุ๊บเตะปั๊บเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะไปฝึกแล้วไม่มีกระสอบฝึกแบบนี้เราจะฝึกได้แบบไหนเราก็สามารถฝึกได้นะคือการเล่นลมอย่าทำตามผมเลยนะครับอย่างแรกก็การ์ดมวยเห็นไหมครับเตะแบบออกกำลังกายปุ๊บเราก็ก้าวไปปุ๊บเราก็เตะหมุนปั๊บแล้วเราก็การ์ดมวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก้าวไปปุ๊บเตะหมุนปั๊บเห็นไหมครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะออกก็สามารถออกได้ไม่จำเป็นต้องเอ้ยเราไม่มีกระสอบเราไม่ซ้อมไม่ได้มันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับเราก็สามารถซ้อมได้หมดถ้าอยู่ที่ตัวเราเราขยันเราก็ซ้อมได้ครับแบบที่สองคือแบบนักมวยที่เขาเตะกันก็ง่ายๆครับเล่นลมเหมือนกันครับพยายามใช้ขาหน้าเยอะๆเพราะนักมวยอาชีพขาหน้าคือเป็นขาที่สำคัญมากครับใช้สเต็ปขาหน้าเยอะๆหาสเต็ปเพื่อหลอกคู่ต่อสู้ปึ๊บมาเตะปึ๊บเห็นไหมครับใช้ขาหน้าปึ๊บนะเตะปึ๊บเห็นไหมครับ ขาหน้าเนี่ยขาหน้าพยายามใช้ขาหน้าเยอะ เตะปึ๊บ คราวนี้แบบที่สองที่มวยอาชีพใช้กันคือว่าแบบคู่ต่อสู้เดินเข้ามาหาพอคู่ต่อสู้เดินเข้ามาเราจินตนาการเดินเข้ามาปุ๊บเราตบปุ๊บเตะปั๊บเห็นไหมครับเอาใหม่ครับเห็นไหมครับคู่ต่อสู้เดินเข้ามาปุ๊บดึงขาหลังปุ๊บหวดปั๊บ นี่แหละครับเป็นการฝึกง่ายๆเลยถ้าเกิดใครที่จะไปทำฝึกแบบนี้ก็สามารถเล่นลมหรือว่าใครที่มีกระสอบก็ไปเล่นกับกระสอบได้ครับเตะขาหน้าก็มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับอยู่ที่การฝึกถ้าเกิดใครฝึกเยอะมันก็จะเป็นเร็วถ้าเกิดใครขี้เกียจฝึกก็มันจะเป็นช้าครับนี่แหละครับวิธีเตะขาหน้านะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากฝึกแล้วแบบว่าเราทำแล้วคล่องแล้วก็มาสามารถฝึกแบบนักมวยอาชีพได้นะครับมันก็สามารถฝึกเหมือนกันได้หมดแหละแต่อยู่ที่ตัวเราถ้าเกิดเราทำตัวนี้เป็นเราก็ขยับไปอีกตอนหนึ่งคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ